และที่สำคัญนะครับต้องขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่ช่วยกันสนับสนุนทั้งการ Subscribe การกดไลค์และการกดแชร์ให้กับทาง Football Gaming TM16 เพราะฟุตบอลคือความสนุกครับ สวัสดีครับคุณผู้ชม Football Gaming TM16 ขอนำคุณผู้ชมมารับชมรายการจำลองการแข่งขันในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนัดที่ ยี่สิบสอง กันนะครับ ซึ่งถึงคิวของวูล์ฟแฮมตันอันดับที่ สิบเอ็ด มีอยู่ ยี่สิบเก้า แต้มเปิดถิ่นมูลิเน็กสเตเดียมต้อนรับการเยือนทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอันดับที่ แปด มีอยู่ สามสิบสอง แต้ม ในส่วนนัดนี้ Football Gaming TM16 รับหน้าที่ฝึกภาคบรรยายก่อนเกมการแข่งขันจริงครับ ก็ขอยินดีต้อนรับแฟนบอลของทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดวูล์ฟแฮมตันรวมทั้งแฟนคลับของทาง Football Gaming TM16 ทุกท่านเลยนะครับ ก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับทาง Football Gaming รวมทั้งกด Subscribe ด้วยนะ เกมเริ่มแล้วครับ โอ้โห ดูครับ นัดนี้สุดเดือดแน่นอนครับวูล์ฟแฮมตันมาในชุดสีเหลืองสลับดำนะครับ บุกจากซ้ายมาขวาครับ ส่วนทางทีมเยือนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ มาในชุดสีแดงสลับกับขาวนะครับ บุกจากขวามาซ้ายนะครับ เอาละครับ ตรงนี้บอลขึ้นมา กุนยาบอลขึ้นหลังมาที่นอลลี่ นอลลี่ลำเลียงบอลขึ้นมาครับ แต่ลูกนี้ไม่ผ่านเดียโกดาโลครับ นัดนี้แข่งขันจริงในวันศุกร์ที่ สอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด นะครับ แข่งขันเวลาตีสามสิบห้านะครับ เพื่อนๆ ฟุตบอลค่อนข้างดึกนะครับ อย่าลืมพักผ่อนให้เพียงพอนะครับ แล้วก็ดูฟุตบอลอย่างมีความสุขนะครับ เคารพความเห็นซึ่งกันและกันนะครับ เอาบอลตรงนี้เซตมายูไนเต็ดให้มาที่รัสมุสฮอยลุน มาคัตแรดฟอร์ด วันนัดที่ผ่านมาในฟุตบอลถ้วยยูไนเต็ดเอาชนะทางนิวพอร์ตทะลุเข้ารอบไปได้ สี่ ประตูต่อ สอง นะครับ ส่วนทางวูล์ฟแฮมตันก็มั่นใจเช่นเดียวกันครับ ชนะ สองศูนย์ กับเวสต์บรอมยูไนเต็ดนะครับ โดยเนโต้และทางคุณย่าอ่ะ ตรงนี้ความมั่นใจมาแล้ว โอ้โห ดูครับแม่ โบสวน ส่วนตรงนี้เนโต้เอาเลยครับ กระชากเดียวๆตรงนี้มาแล้วได้วัดกับทางลูกชอ แล้วเหมือน speed จะหายเลยครับ โอ้พอ speed นี้มีหาย แล้วเตะเข้ามา แล้วไหลตรงนี้มียัด โอ้โห อัดอีกทีนึง โอ้โห ดูครับแม่ เกือบไปครับทางยูไนเต็ด โอ้โห ดูครับ speed เป็นหายเลยครับทางเนโต้แสบเหลือเกิน โอ้โห ไม่ถึง สิบห้า นาทียูไนเต็ด โอ้โห บุกเพลินๆโดนสวนมาเกือบเสียประตูครับ และลูกตั้งเตะตรงนี้เนโต้มีโยนเข้ามาแล้วโขกโดยโตติ โอ้โห ดูครับ โอ้โห ดูแฟนบอลเจ้าบ้านเสียดายเลยครับ เอาเลยครับ ลูกตั้งเตะของทางยูไนเต็ด โอ้ ต้องตั้งสติดีๆนะครับ โอ้ วันนี้เอาตายเบยินเดียได้รับโอกาสต่อเนื่องจากฟุตบอลถ้วย เอฟ เอ คัพที่กล่าวมาข้างต้นนะครับ แต่เหมือนมีข่าวแว่วๆว่าอังเดลนาน่าน่าจะบินกลับจากการรับใช้ชาติมาเรียบร้อยครับ น่าจะบินกลับมาเล่นในส่วนของนัดที่จะเจอวูฟได้ทันนะครับ เดี๋ยวติดตามข่าวกันอีกทีนึงครับ อ่ะ ตรงนี้ ลูกชอฝากมาที่บูโน่เฟรนเดส เปลี่ยนแกนมาสวยครับที่ดาโล ดาโลจะขึ้นบอลแต่โอ้โหดูครับสีเหลืองเต็มไปหมดเลยครับ ดาโลดึงจังหวะแล้วตรงนี้ม้วนต้องคืนหลังมาที่คาซิมิโร่ครับ คาซิมิโร่นี่ก็เพิ่งสลัดอาการบาดเจ็บมานะครับพักใหญ่เลย ข่าวดียูไนเต็ดช่วงนี้ก็แนวรับเริ่มทยอยกลับมาฟิตสมบูรณ์นะครับ อ่ะแล้วตรงนี้เอาแล้วมีดักบอลได้กวางฮีชานให้มาทางเลมิน่าเดี๋ยวขออธิบายตรงนี้นะครับเอาแล้วก่อนตรงนี้เอาไล่มาตรงนี้ก่อนแล้วโอ้โหดูครับแม่วารานมาดักบอลตรงนี้ได้เอาไตเมเดียออกซ้ายมาก่อน ลูกชอ โอ้โหดูครับแทงในพื้นที่ว่างตรงนั้น โอ้ยเกือบเสียประตูอีกแล้วครับทางยูไนเต็ดโอ้ลูกสวนของทางลูกทีมโอนิวทำได้ดีเลยนะครับวูบวาบเหลือเกินและยูไนเต็ดตรงนี้จะขึ้นมาแต่โอ้โหแนวรับเพียบไปหมดเลยครับทางวูฟ ตรงนี้โบกลับมาเป็นของทางวูฟแฮมตันอีกแล้วครับโนลี่ฝากซ้ายมา กวางฮีชาน โอ้โหในการแข่งขันจริงกวางฮีชานนี่ก็ เล่นให้กับทางเกาหลีใต้อยู่นะครับต้องชี้แจงตรงนี้ครับ EAFC ยี่สิบสี่ เนี่ยเบื้องต้นมันปรับเรียลไทม์ได้แค่ฝั่งเดียวนะครับดังนั้น นัดที่ใกล้เคียงที่สุดก็จะเลือกเป็นฝั่งของทางยูไนเต็ดนะครับที่จะใช้ผู้เล่นที่สมจริงมากที่สุดนะครับส่วนทางฝั่งตรงข้ามนะตอนนี้ครับมันยังปรับทั้งสองทีมไม่ได้ครับถ้าเพื่อนๆมีเทคนิคไหนแนะนำก็แนะนำ Football Gaming TM สิบหก นะครับพวกเรายินดีรับความเห็นทั้งหมดเลยนะครับจะไปพัฒนาครับตรงนี้เลโต้มาอีกแล้วมาอีกแล้วตัดเข้ามาในกรอบตัดเข้ามาในกรอบคืนหลังมาคุณย่าโอ้โห ดูครับโอ้ยรอบแรกเตือนไปแล้วนะครับแต่รอบสองคุณย่าไม่ยอมแล้วครับ โอ้โหแล้วซัดแบบนี้ โอ้โหหนีหายแล้ว ตุงตาข่ายทันทีครับจับหนึ่งจังหวะแล้วปั่นแบบนี้กดเต็มเต็มก็หนีมือเลยครับโอ้โห เนี่ยครับยัดตรงนี้พุ่งเป็นจรวดอย่างนี้เอาไตมิเดียไม่ทันนะครับ โอ้โหแล้ว ปัญหาคือความคงเส้นคงวาของผลงานแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่แหละครับ โอ้ตรงนี้ตามหลังแล้วครับอือหือดู เดี๋ยวลุ้นกันต่อครับ โบครึ่งชั่วโมงแรกครับ หนึ่งศูนย์ ครับวูลแฮมตันกับทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ บอลตรงนี้หอยรุ่นมีจิ้มกระแทกตรงนี้มาที่กานาโช กานาโชลำเลียงบอลขึ้นมาบอลต้องคืนหลังก่อนครับ เอาบอลฝากมาที่กาซิมิโล กาซิมิโลคืนมาที่วาราน วารานเอาเลยครับลากตัดแล้วหลุยมาเองเลยครับวารานวารานตรงนี้ เต็มไปหมดแล้วฝากมาที่แรดฟอร์ดไหลมาหอยรุ่นหอยรุ่นพลิกแล้วจะยัดโอ้โหแม่บอลไปติดบล็อกครับและยังกลับมาเป็นของแมนยูแล้วหอยรุ่นขออีกทีนึงโอ้โหเซฟของโอเซซาแม่ดูครับสามสิบห้านาทียูไนเต็ดเอาเลยครับยักษ์กำลังจะตื่น และตรงนี้กวางอีชานสวนมาเอาเลยครับบอลฝากเอาเลยครับคุณย่าความเร็วมีแล้วลูกนี้เหมือนจะวัดนะครับคุณย่า ชะลอเกมไว้ก่อนนะครับ แล้วตรงนี้คุณย่าเก็บบอลแล้ว <laughs> จะดีแต่ไม่ผ่านวารานแต่ตรงนี้ แม่บอล pressing ของวูล์ฟแฮมตันทำได้ดีแล้วขวาตรงนี้เนโต้มาอีกแล้วครับรอบสามรอบสามครั้งนี้เนโต้คืนคืนที่โกเมสโกเมสดึงจังหวะแล้วดวลกับชอแล้วลูกนี้โอ้โหไมนูวิ่งตัดหน้ามาแซงเลยครับสี่สิบเอ็ดนาทีตรงนี้ยัง หนึ่งศูนย์ ครับ บอลขึ้นมาโคบี้ไมนู ไมนูฝากมาที่กานาโชและโอ้โหดูครับจิ้มตรงนี้พื้นที่มีสวยเลยครับไมนูไมนูฝากมาเฟอร์นันเดสจ่ายไม่ผ่านเลยครับโอ้โหแล้วเซเมโดเอาตัวรอดตรงนี้มาได้ ดึงจังหวะแล้วฝากมากลางที่คิวแมน โกเมสเล่นกับทางเลมิน่า โอ้โหคุมจังหวะดีแล้วตรงนี้ถูกตัดไปก่อนเอาละแรฟฟอร์ดเป็นบอลทางยูไนเต็ดครับทดเวลาหนึ่งนาทีบอลมาที่ดาโลฝากมาตรงนี้บูโน่จะยัดโอ้โหแต่ไม่ผ่านบอลยังคู่คิกกันอยู่แล้วตรงนี้ไหลมาแต่โอ้โหแล้วตรงนี้ผู้ตัดสินเป่าจบครึ่งเวลาแรกไปก่อนนะครับวูล์ฟแฮมตันเจ้าบ้านครับขึ้นนำทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับโอ้โหแล้วดูผลงานบูโน่เฟอร์นันเดสนัดนี้ในครึ่งเวลาแรกยังเงียบๆอยู่นะครับสัมผัสบอลเพียงแค่สิบครั้งยังไม่มีแอสซิสต์ยังไม่มีประตูนะครับเดี๋ยวเรากลับมารับชมเกมในครึ่งเวลาหลังนะครับและที่สำคัญนะครับอย่าลืมเข้าไปรับชมนะครับนัดสำคัญครับลิเวอร์พูลดวลกับทางเชลซีครับบิ๊กแมตช์นัดนี้ทั้งมันทั้งเดือดแน่นอนครับ กลับมารับชมเกมในส่วนของทางครึ่งเวลาหลังนะครับโอ้โหยูไนเต็ด โดนขึ้นนำไปก่อนนะครับหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับและเดี๋ยวมาดูในช่วงเวลาครึ่งหลังนะครับว่าการแก้เกมของทางอีริกเทนฮากและการต่อกรของทางโอนิลผู้จัดการทีมของวูล์ฟแฮมตันจะสู้ยูไนเต็ดได้ดีมากน้อยแค่ไหนครับ บอลอยู่ที่ฮอยลุนฮอยลุนม้วนมาออกซ้ายมาที่ไมนูแล้วตรงนี้เอาตัวรอดมาได้ก็ไม่ดูไม่ดูเอาตัวบังแล้ว <laughs> ไม่ผ่านทางเซเมโดครับ สถิติของทางวูล์ฟแฮมตันเนี่ยโอ้โหน่าเหลือเชื่อครับเจอกันกับทางยูไนเต็ดห้านัดแพ้ไปถึงสี่นะครับแล้วก็ชนะยูไนเต็ดได้เพียงแค่นัดเดียวไม่มีเสมอครับโอ้แต่การจำลองการแข่งขันนัดนี้วูฟมา หนึ่งศูนย์ แล้วครับเซเมโด เอาเลยครับลังเลียบอลคืนมาแล้วอยู่ที่เนโตเนโตไหลคืนคืนที่เลมิน่าโอ้โหอยู่ทุกที่แล้วตรงนี้ละมาแล้วยัดโอ้โหดูครับแม่ พูดว่าเลมิน่าอยู่ทุกที่ตรงนี้จ่ายแอสซิสต์ให้คุณย่าเลยครับโอ้โหตรงนี้ โอ้หลุดมายังไงครับเนี่ยดูครับจ่ายมาตรงนี้ครับแล้วเปิดพื้นที่แล้วตัดในทันทีแล้วยัดเลยครับโอ้โหปั่นแบบนี้สวยๆเลยครับดูครับแตะหนึ่งจังหวะเปิดลำตัวแล้วยัดตรงนี้โอ้โหดูครับเสาไกล สองศูนย์ ทันทีครับเริ่มเกมมาโอ้โหดูครับโอนิวปรบมือให้ทางลูกทีมดังๆเลยครับตรงนี้ เอา สองศูนย์ ครับทางวูล์ฟแฮมตัน ห้าสิบสี่ นาทีกับช่วงเวลาที่เหลือที่ยูไนเต็ดต้องสู้ต่อครับ โอ้โหปัญหายังเป็นอยู่เช่นเดิมในฤดูกาลนี้ครับความคงเส้นคงวาครับ แล้วดูครับการขึ้นเกมยากลำบากเลยครับไมนูจะเอาบอลขึ้นหน้ายังไม่ได้ครับ ฝากมาที่บูโน่ให้มากานาโชบอลขึ้นหลังมากาซิมิโร่ครับ กาซิมิโร่ ก็มีกระแสข่าวได้รับความสนใจจากทางลีกซาอุดิอาระเบียนะครับ เอาบอลขึ้นมาตรงนี้ บอลขึ้นหลังที่ราฟาเอลวาราน
This is a message for all away supporters.
วาราน
Can you please remain seated
โอ้โหดันตัวเองขึ้นมาสูง เหมือนกันนะครับ
after the game and your coach will meet you
ฝาก ตรงนี้มาแรดฟอร์ดแล้วเคาะเล่นกัน
at the turnstile. Thank you.
โอ้โหแล้วดูสีเหลืองเต็มไปหมดเลยครับโอ้โหหลังห้าตัวครับแล้วโหเซซาโอ้โห หลอกหน้าบ้านเลยตรงนี้แล้วบอลโยนขึ้นมาโอ้มั่นใจจริงๆครับเท้าสู่เท้าแล้วเป็นเลมิน่ามาอีกแล้วครับโอ้โหอยู่ทุกที่จริงๆไหลตัดมาตรงนี้แล้วโอ้โหมาร์ติเนส ยืดขาจิ้มบอลไปครับ ผลงานของทางวูล์ฟแฮมตันเนี่ยที่น่าสนใจเรื่องหนึ่งแต่ดูตรงนี้ก่อนโอ้โหเหมือนแต่บอลยาวแล้วชนเนโต้โอ้โหล้มไปแล้วครับ แล้วผู้ตัดสินโอ้ให้เป็นลูกฟาวครับหกสิบสี่นาทีมีการเปลี่ยนตัวเลยครับเจ้าโกเมสออกไปแล้วเอาเบลลากราดลงมาครับส่วนทางยูไนเต็ดครับกานาโชไปพักแล้วเติมทางแอนโทนีครับผลงานแอนโทนีก็กำลังมั่นใจครับนัดที่ผ่านมาก็ช่วยยูไนเต็ดชนะนิวพอร์ต สี่สอง เนี่ยก็ทั้งยิงทั้งจ่ายเลยครับตัวนี้เนโต้มียัดโอ้โหจะยิงเลยนะครับตรงนี้ เข้ามือทางอัลไตมินเดีย แล้วไบเดียมีโยนยาวๆขึ้นมาขึ้นตรงนี้แม่แต่ยังไม่ผ่านเอาเนโต้ลุยต่อโอ้โหนัดนี้โดดเด่นนะครับฝั่งขวาของเขาเนี่ยครึ่งแรกทำอันตรายให้ทางยูไนเต็ดเยอะแล้วตรงนี้มีโยนเข้ามาโยนโอ้โหชอสกัดออกไปก่อนแล้วแถวสองเลมิน่าอีกแล้วครับเก็บบอลได้แล้วจิ้มตรงนี้จิ้มมาแล้วยัดโอ้โหแต่มาร์ติเนสยืนขวางไว้สวยเลยครับ มาร์ติเนสลำเลียงบอลขึ้นมาเองฝากมาที่แรดฟอร์ด แรดฟอร์ดมองหาเพื่อนยังไม่เจอครับ บอลตรงนี้ ดึงจังหวะ โอ้โหจะสวนแต่ ดูครับ โอ้โหดูแนวรับสีเหลืองมันเต็มไปหมดแล้วตรงนี้เอาแล้วพอมีพื้นที่แรดฟอร์ดบังบอลแล้วโดนรุมเลยครับสี่คนแล้วโอ้โหถูกฉกไปจนได้ครับ โอ้โหเกมรับแน่นเหลือเกินแล้วตรงนี้กวางอีชาน กวางอีชานฝากมาที่คุณย่าไขว่มาสวยครับเนโต้เนโต้ความเร็วแตะหายอีกแล้วแตะหายอีกแล้วเข้ามาตรงนี้แล้วไหลผ่านคุณย่าโอ้โห โอ้ยแฮตทริกเลยครับนัดนี้ โอ้โหอะไรจะเข้าขากับทางเนโต้ขนาดนั้นนะครับเนี่ย โอ้โหนัดนี้ประสานงานกันเต็มๆเนี่ย สองลูกแล้วนะครับที่แอสซิสต์ให้กับทางคุณย่าแล้วก็เนโต้ที่สำคัญคือทั้งสามลูกมีส่วน โอ้ยกับการทำประตูทั้งสามเลยครับแล้วตรงนี้ยัดมาเต็มๆเลยครับโอ้โหดูครับตัวนี้คุณย่าเอาลูกบอลกลับบ้านเลยครับแล้วแปเน้นๆโอ้โหดูครับ ผ่านมือเอาไตเป็นอินเดียไปครับตรงนี้ สามศูนย์ ครับแล้ว ดูครับอีริกเทนฮาก โอ้โหไม่พอใจเลยครับ โอ้โหเริ่มกันใหม่ครับยูไนเต็ดโอ้ตามหลัง สามศูนย์ เลยครับเจ็ดสิบหกนาที โอ้โหดูครับ เอาบอลขึ้นมาที่แรดฟอร์ด แรดฟอร์ดดึงจังหวะให้ทางบูโน่ บอลขวามาที่แรดฟอร์ดครับ มาคัดแรดฟอร์ด ต้องคืนมาที่ฮอยลุน บอลอีกที่คาซิมิโร่คาซิมิโร่ยัดมาที่บูโน่เฟรนเดสให้มาแอนโทนีเล่นกับทางบูโน่และตรงนี้ฮอยลุนฮอยลุนโอ้โหดู เต็มไปหมดเลยครับบอลขวามาแรดฟอร์ด เอาแล้วฮอยลุนบีเอาเลยครับม้วนไหลมาตรงนี้บูโน่โอ้โหอัดไปแต่ยังติดดาวเส้นต้องสกัดออกมาอีกทีสกัดตรงนี้ ดูครับแถวสองหวังฮีชานโอ้นี่เป็นดาวยิงสูงสุดของวูล์ฟแฮมตันตอนนี้นะครับซัดไปสิบลูกแล้วครับ เอาบอลมาตรงนี้คุณย่า คุณย่า ลากบอลมาแล้วไหลตรงนี้ไม่ผ่านทางราเฟลวาลานะครับ แล้วตรงนี้โอ้โหแรดฟอร์ดจะพยายามเสียบแต่บอลยังเข้าทางของทางวูล์ฟแฮมตันหวังฮีชานไหลมาเอามีหลุดหลุดตรงนี้นวลี่มีฝากมาแล้วตรงนี้เนาะเนาะโอ้โห มาคุณย่าครับ โอ้โหอะไรจะขนาดนั้นนะสี่ลูกไปแล้วครับ สี่ศูนย์ โดยวูล์ฟแฮมตันครับ โอ้โหนำแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไป โอ้โหสุดๆเลยครับตรงนี้ สี่ศูนย์ ครับ โอ้โหสุดจริงๆแล้วไหลมาตรงนี้ครับโอ้โหแต่หายแล้วคืนมาแล้วเนี่ยครับไหลผ่านว่างๆยัดเลยโอ้โหคุณย่าตรงนี้ครับ โอ้โหจับไม่จับแล้วยัดเลย โอ้ โหดูครับ สี่ศูนย์ พูนสวัสดิ์ตรงนี้โอ้เกิดอะไรขึ้นกับยูไนเต็ดล่ะครับ โอ้โหดูการจำลองการแข่งขันนัดนี้เดือดจริงๆครับโอ้ยเจ้าบ้านวูล์ฟแฮมตันมาดุเลยครับ เอาแล้วดาโลฝากมาที่เฟอร์นันเดส โอ้โหแล้วทด ทดเวลาจะเท่าไหร่เลยครับตรงนี้เหลืออีกสามนาทีก่อนทดเวลา บูโน่เฟอร์นันเดส เอาบอลออกซ้ายมาที่โคบี้เมนู ไหลมาเอาเลยครับแอนโทนีแล้วโอ้โหเอาตัวรอดตรงนี้มาแต่ไม่ผ่านเซเมโดครับบอลแก้เนโต้มาอีกแล้วพื้นที่ฝากมาตรงนี้เอาแล้วคุณย่าเล่นกับทางบรรยากาศให้มาที่อิชานเอาตัวรอดความเร็วมีโอ้โหเอาแล้วไหลตรงนี้มาเบลเลยกาดโอ้โห ดูครับ โอ้ยตัวสำรองที่เพิ่งเปลี่ยนลงมาครับลูกทีมของทางโอนิวตรงนี้ห้าศูนย์ ห้าศูนย์ ไปเลยครับโอ้โหดูครับ มาดูแฟนบอลเจ้าบ้านครับเฮกันห้ารอบแล้วตรงนี้ โอ้โหสนั่นเลยครับที่มูลิเน็กสเตเดียมครับ โอ้โหดูต้องชมกวางอีชานครับแข็งแล้วฝืนตัวเองมาแล้วตรงนี้แตะหนึ่งจังหวะแล้วล่อเป้ายัดเลยครับโอ้โหบรรยากาศนะครับ โอ้โหดูแตะหนึ่งจังหวะครับเข้าทางอย่างนี้ซัดเต็มเต็มเลยโอ้โหดูครับ ห้าศูนย์ ครับ โอ้โหสะใจเลยครับทางโอนิว โอ้โห ดูครับ ห้าศูนย์ ตรงนี้ช่วงท้ายเกมแล้วครับ แล้วจะจบที่ ห้า หรือเปล่า อ้าวเดียโกดาโล ทดเวลา สาม นาทีแล้ว โอ้โหผู้ตัดสินเป่าจบเกมเลยครับ โอ้โห วูล์ฟแฮมตันเอาชนะสุดโหดเลยครับ แล้วโอ้โห คุณย่าครับ สี่ ประตูจากโอกาส ห้า ครั้งนะครับ คมไปไหนแล้วครับเนี่ย โอ้โห สุดสนุกกันเลยครับ วันนี้ Football Gaming TM สิบหก นะครับยินดีและเป็นเกียรติมากๆนะครับ ที่ได้มาแบ่งปันความสุขให้กับทางเพื่อนๆนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับทาง Football Gaming TM สิบหก ด้วยนะครับ Wolverhampton ห้า แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ศูนย์ ครับ และที่สำคัญนะครับ อย่าลืมเข้าไปรับชมนะครับศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะครับ นัดสำคัญครับบิ๊กแมตช์ครับลิเวอร์พูลดวลกับทางเชลซี ย้ำอีกครั้งครับ